ก๋วยเตี๋ยวยายนงขายมาแล้วห้าสิบสี่ปีตอนนี้ยายนงก็อายุแปดสิบกว่าปีแล้วนะครับตอนนี้ก็ขายในตลาดเก่าคลองระพีพัฒน์ขายชามละยี่สิบห้าบาทเท่านั้นเองทีเด็ดของเขาก็คือบะหมี่แห้งที่ปรุงรสมาแล้วเรียบร้อยแล้วก็เกี๊ยวน้ำที่ห่อสดๆใหม่ๆเองทุกชามเลยนะครับแล้วก็ยังมีหมูกรอบสีแดงๆชิ้นมินิมอลมินิมอลไว้กินกับบะหมี่นะครับให้รสหวานเค็มมันลงตัวมากๆและน้ำซุปเขาก็ยังร้อนตลอดเวลาเข้ากับเกี๊ยวน้ำชามละยี่สิบห้าบาทเหลือเกินทุกคนเป็นอีกหนึ่งร้านที่พลาดไม่ได้เลยนะครับตลาดริมคลองระพีพัฒน์นั่นเองไม่ได้มาก็เกือบปีแล้วนะครับก็เลยแวะขอมาชิมดูนะว่ารสชาติยังอร่อยเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ แม่ไปวันนี้ยายไปหาหมอนะจ๊ะอดเจอยายเลย ไม่ได้มาในรอบ หนึ่งปี นี่ครับ นี่คือเมนูที่ต้องกินนะครับ มาแล้วต้องสั่งทุกโต๊ะ บะหมี่แห้ง ยี่สิบห้าบาทน้องกินปะ น้องสั่งอะไรครับ
มีจ้ะ
มีเหลืองอะไรนะ
มีเหลืองหมู
มีเหลืองหมู
ซื้อไปดิ
มีเหลืองหมู หมูอย่างเดียวเลยเหรอครับ ใส่ผักปะ ใส่ด้วยไงให้เก่งวะแน่นอน โอเคนะครับ อันนี้อันไหนของผม
อันนี้ค่ะ
ได้อันนี้ผมเสิร์ฟตัวเอง ได้แล้วครับ มีเสิร์ฟตัวเองด้วย อืม ปรุงง่ายครับ ใส่น้ำส้มนิดหน่อย ใส่พริกเลย กินเผ็ดอีกแล้ววันนี้นี่ อืม แซ่บเหมือนเดิมปะ เย็นตาโฟยี่สิบห้า ตรงเนี้ยมันมีตลาดวันเสาร์ก็น่าจะขายดีเนาะคนเยอะ แล้วเป็นไรไม่รู้วันเสาร์ชอบฝนตกเนาะ <laughs>
วันเสาร์วันอังคาร ฝนชอบตั้งเขามา
แล้วก็มาที่บะหมี่แห้ง ทีเด็ดเลยร้านนี้บะหมี่แห้ง นี่ครับทีเด็ดเลยครับบะหมี่แห้ง เดี๋ยวเฮ้อ อืม เสียดายจังวันนี้ไม่เจอป้าไม่จะคุยกับป้านะ อืม เค็มเค็มหวานหวานอร่อย ปรุงอะไรเนี่ยใส่พริกหน่อย แซ่บ ตอนนี้ก็จะบ่ายสองแล้วมันก็จะเงียบเป็นปกติเนาะแล้วผมมาบ่ายสองกันเนี่ย
ก็บ่ายสองก็เริ่มน้อยเริ่มมาน้อยๆมาแต่สายๆคนคน
อืม ไปแล้วสองแล้ว บะหมี่แห้งนี่ยังรสชาติจัดจ้านเหมือนเดิมอร่อย ไปที่เกี๊ยวน้ำจ้ะนี่เกี๊ยวน้ำ ยายนงต้องเกี๊ยวน้ำ เขาเรียกว่าปิดปิดจบด้วยเกี๊ยวน้ำครับ ยี่สิบห้าบาท อยู่ตึก หมูกรอบนี่คือแบบ ทีเด็ด นี่ มาแล้วครับ ชามที่สี่ของผม